สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องทองคำกันนะฮะ แต่ว่าเราจะไม่มาดูแค่ราคาทั่ว ๆ ไปนะครับ เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่า บทวิเคราะห์ของมืออาชีพเนี่ยเขามองตลาดกันยังไง เขาเห็นอะไรที่เราอาจจะยังไม่เห็นกันบ้าง เอาล่ะครับคำถามที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะที่บทวิเคราะห์ชิ้นนี้พยายามจะหาคำตอบก็คือ แล้วทิศทางของทองคำตอนนี้เนี่ยมันจะไปทางไหนกันแน่ และคำตอบจากบทวิเคราะห์นี้ก็คือชัดเจนมากครับ เขาบอกว่านี่คือแนวโน้มขาขึ้นที่แข็งแกร่งมากๆเลย แล้วก็ได้รับการยืนยันแล้วด้วยนะฮะว่า คนที่ขับเคลื่อนตลาดตอนนี้ก็คือพวกนักลงทุนสถาบันรายใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลย โอเคครับ เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมบทวิเคราะห์นี้ถึงได้ฟันธงแบบนั้นนะฮะ เราจะมาค่อยๆ แกะรอยตามความคิดของเขากันไปทีละสเต็ปเลยครับ เราจะเริ่มจากแนวโน้มหลักของทองคำก่อน จากนั้นก็จะไปดูเครื่องมือที่เขาใช้กัน แล้วก็เจาะลึกไปที่โครงสร้างของตลาดเลย ดูว่าพอเอาทุกอย่างมารวมกันแล้วเนี่ย มันให้ภาพที่ทรงพลังขนาดไหน แล้วสุดท้ายเราจะมาสรุปกันที่แผนการเทรดที่ได้จากบทวิเคราะห์นี้กันครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย แนวโน้มหลักของทองคำบทวิเคราะห์นี้เขายืนยันเลยนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยทองคำได้เข้าสู่เฟสที่เรียกว่า Mark Up เรียบร้อยแล้ว ซึ่งถ้าพูดง่ายๆนะครับ มันก็คือศัพท์เทคนิคที่ใช้เรียกช่วงที่ตลาดเป็นขาขึ้นแบบต่อเนื่องและแข็งแกร่งนั่นเอง แล้วอะไรล่ะที่ทำให้เขามั่นใจขนาดนั้น ก็คือมีข้อค้นพบหลักๆ อยู่ สี่ อย่างนี่แหละครับ อย่างแรกเลยคือแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยมันถูกยืนยันซ้ำแล้วซ้ำอีก จากการที่ราคาสามารถทำจุดสูงสุดใหม่ได้เรื่อยๆ ที่เขาเรียกกันว่า break of structure หรือ บี โอ เอส นั่นแหละฮะสองคือราคาตอนนี้มันวิ่งขึ้นไปอยู่ในโซนที่เรียกว่า premium คือแพงกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตไปเยอะมาก สาม คือพอราคามันย่อตัวลงมานิดหน่อยเนี่ยเขาไม่ได้มองว่าเป็นสัญญาณอันตรายนะฮะ แต่กลับมองเป็นโอกาสให้เข้าซื้อด้วยซ้ำและสุดท้ายคือมันมีโซนแนวรับที่สำคัญสำคัญเกิดขึ้น ซึ่งโซนพวกนี้เนี่ยมันเกิดจากการที่สัญญาณจากเครื่องมือวิเคราะห์หลาย ๆ ตัวมันชี้ไปที่เดียวกันพอดี เพราะฉะนั้นนะครับหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยก็คือ การที่ราคาวิ่งขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความผันผวนระยะสั้น ๆ ที่เกิดขึ้นแล้วก็หายไปนะฮะ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงที่ตัวมูลค่าพื้นฐานของทองคำเลยทีเดียว เอาล่ะครับ แล้วเครื่องมือที่เขาใช้ในการวิเคราะห์จนได้ข้อสรุปแบบนี้ออกมาเนี่ยมันคืออะไรกันบ้าง เรามาถอดรหัสเครื่องมือ สอง ตัวหลักๆ ที่บทวิเคราะห์นี้ใช้กันดีกว่าครับ นั่นก็คือ Smart Money Concept แล้วก็ Volume Profile ตัวแรกเลยนะฮะ Smart Money Concepts หรือ SMC เนี่ย ถ้าจะอธิบายง่ายๆเลยนะฮะ มันก็คือแนวทางการวิเคราะห์ที่เน้นไปที่การแกะรอยเจ้ามือ หรือพวกนักลงทุนสถาบันรายใหญ่ๆ นั่นแหละครับ คือเราพยายามจะดูว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ เขากำลังจะพาราคาไปทางไหนต่อ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ Volume Profile ครับ ตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่เหมือนเครื่อง X-ray เลย มันจะสแกนตลาดทั้งหมด แล้วบอกเราได้เลยว่า ณ ระดับราคาไหนที่มีคนซื้อขายกันเยอะที่สุด หรือระดับราคาไหนที่คนไม่ค่อยสนใจ มันจะช่วยให้เราเห็นโซนสำคัญสำคัญของตลาดได้ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ เอาละครับ พอเรารู้จักเครื่องมือทั้งสองตัวแล้วเนี่ย คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า พอเอามาใช้งานจริงแล้วเนี่ย มันจะให้ภาพออกมาเป็นยังไง เราจะมาเจาะลึกโครงสร้างตลาดกันเลยนะฮะ โดยจะเริ่มจากภาพใหญ่ๆก่อน แล้วค่อยๆ ซูมเข้าไปดูในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ กัน พอเรามองในภาพใหญ่หรือ macro view นะครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนมาก ๆ เลยก็คือ ราคาเนี่ยมันทำจุดสูงสุดใหม่ได้เรื่อย ๆ เลย ที่เราเรียกกันว่า break of structure หรือ B O S นั่นแหละครับ การที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆเนี่ยมันคือการยืนยันแบบชัดๆ เลยว่านี่คือแนวโน้มขาขึ้นที่แข็งแรงมาก และอีกอย่างที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือตอนนี้ตลาดมันอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าไม่สมดุลครับ คือราคาปัจจุบันเนี่ยมันลอยตัวอยู่สูงกว่าโซนที่เคยเป็นมูลค่ายุติธรรม หรือโซนที่เคยมีการซื้อขายกันเยอะ ๆ ในอดีตแบบคนละเรื่องเลย ซึ่งไอ้ช่องว่างตรงนี้แหละครับ คือสัญญาณที่บอกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นในตลาด พอเรามาดูตัวเลขกันจะเห็นภาพชัดขึ้นอีกครับ ดูสิครับว่าราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย กว่ากว่าๆแต่จุดที่เคยมีการซื้อขายหนาแน่นที่สุดในอดีต หรือที่เรียกว่า point of control ระยะยาวเนี่ยมันอยู่แค่ สองพันสองร้อย กว่ากว่าๆเอง จะเห็นเลยว่ามันห่างกันเยอะมากจริง ๆ คราวนี้เราลองซูมเข้ามาดูในภาพที่เล็กลงกันบ้างนะฮะ เราจะเริ่มเห็นร่องรอยของพวกสถาบันชัดขึ้นครับ มันจะอยู่ในรูปแบบของสิ่งที่เรียกว่า order blocks ซึ่งก็คือโซนที่มีคำสั่งซื้อขายก้อนใหญ่ของพวกเขากองอยู่ แล้วก็ยังมี fair value gaps หรือช่องว่างของราคาที่เกิดขึ้นจากการซื้อขายที่รุนแรง โซนพวกนี้เนี่ยสำคัญมากครับ เพราะมันมักจะทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็ก ที่คอยดึงราคาให้กลับลงมาทดสอบ แล้วก็จะกลายเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งในอนาคต แล้วไอ้ตัวเลข สามพันห้าร้อยยี่สิบแปดจุดแปดหก ที่เห็นอยู่นี่แหละครับ มันคืออะไร มันคือจุดสูงสุดล่าสุดที่ราคาเพิ่งทำไปครับ ซึ่งในทางเทคนิคแล้วเนี่ยเขามองว่ามันไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดาธรรมดานะ แต่มันคือเป้าหมายที่สภาพคล่องมันไปกองรวมกันอยู่ตรงนั้น หรือที่เรียกว่า equal high ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงมากที่ตลาดจะพยายามวิ่งขึ้นไปทดสอบหรือทะลุผ่านขึ้นไปอีกครั้ง เอาละครับ มาถึงหัวใจสำคัญของการวิเคราะห์นี้กันแล้ว นั่นก็คือพลังที่เกิดจากการเอาเครื่องมือทั้งสองอย่างมาใช้ร่วมกันครับ จุดนี้แหละครับที่ทำให้ทุกอย่างมันชัดเจนขึ้นมาเลย เมื่อโครงสร้างของตลาดกับข้อมูลเชิงปริมาณมันชี้ไปในทิศทางเดียวกัน แล้วมันทำงานร่วมกันยังไง คืออย่างนี้ครับ Smart Money Concepts หรือ SMC เนี่ย จะเป็นตัวที่บอกเราถึงเรื่องราวของตลาด บอกได้ว่าอะไรกำลังเกิดขึ้น ก็คือแนวโน้มขาขึ้นนั่นเอง แล้วก็บอกทำไมมันถึงเกิดขึ้น ก็เพราะมีแรงซื้อจากสถาบันไงล่ะครับ ในขณะที่ Volume Profile เนี่ย จะเป็นตัวที่มาบอกเราว่าที่ไหน คือมันจะชี้เป้าให้เราเห็นระดับราคาที่สำคัญสำคัญแบบเป๊ะๆเลย ว่าเราควรจะไปรอเข้าเทรดตรงไหน และช่วงเวลาที่เรียกว่าอ๋อหรือ aha moment มันก็เกิดขึ้นตรงนี้แหละครับ คือตอนที่บทวิเคราะห์นี้เขาเจอโซนที่ไอ้เจ้า order blocks ที่ได้มาจาก SMC เนี่ย มันไปตรงกับ high volume node หรือโซนที่มีปริมาณการซื้อขายหนาแน่นจาก volume profile แบบพอดีพอดีเลย การที่ สอง อย่างนี้มันมาเจอกันแบบนี้เนี่ยมันทำให้โซนนั้นกลายเป็นแนวรับที่มีความน่าเชื่อถือสูงมากๆเลยครับ หลังจากที่เราวิเคราะห์กันมาทั้งหมดแล้วนะฮะ สุดท้ายมันก็จะถูกกลั่นออกมาเป็นแผนการเทรดที่จับต้องได้ครับ คือเราจะเปลี่ยนข้อมูลทั้งหมดที่เรามีให้กลายเป็นกลยุทธ์ที่เอาไปใช้งานได้จริง ซึ่งตรรกะของแผนการเทรดนี้เนี่ยก็เรียบง่ายและเป็นระบบมากๆครับ มีอยู่ สี่ ขั้นตอนด้วยกัน คือ หนึ่ง. ยืนยันทิศทางหลักก่อน ซึ่งก็คือฝั่งซื้อหรือ long สอง. หาราคาที่เหมาะสมในการเข้าซื้อ ซึ่งก็คือต้องรอให้ราคามันย่อตัวลงมาในโซนที่เราเล็งไว้ สาม. ตั้งเป้าหมายทำกำไรแรกที่สมเหตุสมผล และ สี่. อันนี้สำคัญมาก คือต้องกำหนดจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss ที่ชัดเจนเอาไว้ด้วย เผื่อว่าการวิเคราะห์ของเรามันผิดพลาด และนี่ก็คือหน้าตาของแผนการเทรดที่สรุปออกมาเป็นตัวเลขให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ ทิศทางก็คือ long หรือฝั่งซื้อ จุดเข้าที่มองไว้คือแถวๆ สามพันห้าร้อยสิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ เป้าหมายทำกำไรแรกหรือ ที พี หนึ่ง อยู่ที่จุดสูงสุดเดิมคือ สามพันห้าร้อยยี่สิบแปดจุดแปดหก และเป้าหมายถัดไปคือ สามพันห้าร้อยห้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ ครับ ส่วนจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss จะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยแปดสิบจุดศูนย์ศูนย์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเจาะลึกบทวิเคราะห์ในครั้งนี้ ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจเอาไว้ให้เราคิดต่อนะครับว่า เอ๊ะไอแนวทางการวิเคราะห์แบบผสมผสานที่เอาโครงสร้างตลาดมาผนวกเข้ากับข้อมูลเชิงปริมาณแบบนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นวิวัฒนาการขั้นต่อไปของการวิเคราะห์ตลาดในอนาคตเลยหรือเปล่า